EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Envi Topics กับผม pthansatith พนิพักดีครับ วันนี้ขอต่อเนื่องจาก อี พี ก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโครงการกังหันลมสีเทาที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เขาโพสต์ค่อนข้างถี่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ แต่ผมขออัปเดตไล่ๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นโพสต์ของวันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับ ก็อย่างที่ part ก่อนได้เกริ่นค้างไว้นะครับ ว่าเขามีการเหมือนลงประชามติกันเองแบบอีกรอบนึงนะครับ ทำแบบไม่เป็นทางการมั้งผมคิดว่านะ เพราะว่ามันไม่ได้มีพวกคณะกรรมการบริษัทอะไรเข้ามาด้วยนะครับ ก็เป็นการคุยกันเองในหมู่คนในชุมชนนะครับ ย้อนกลับไปเกี่ยวกับการทำประชามติที่บริษัทอ้างถึงนะครับ เขาก็ทำจัดการประชุมในวันที่สามธันวาคม โดยบริษัทได้จัดทำรายงานประชาคมหมู่สิบสาม แล้วก็มีชาวบ้านสองร้อยคนที่กล่าวไปนะครับ เพื่อยื่นแนบคำขอเข้าใช้พื้นที่ป่าสงวน ซึ่งทางฝั่งนักปกป้องสิทธิเนี่ยได้สันนิษฐานว่าเป็นประชาคมเท็จ เพราะการจัดประชุมเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมานั้น นายอนุสรณ์ทนายความของบริษัทและนายปรีชาผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารร่วมเข้ามาทำประชาทำการประชุมที่ศาลาประชาคมหมู่ห้าและพี่น้องราษฎรได้เข้าร่วมการประชุมโดยที่เข้าใจว่าเป็นเวทีชี้แจงโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมแต่กลับกลายเป็นว่าทำเวทีประชาคมและนำไปประกอบเพื่อยื่นคำขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่ป่าสงวนจนได้รับใบอนุญาต อีกทั้งยังปรากฏตามสื่อสาธารณะโดยมีตัวแทนบริษัทอ้างว่าได้ประชาคมหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านมีมติเห็นด้วยกับโครงการและมีรายชื่อผู้เข้าร่วมประชาคมอีกประมาณสี่ร้อยคนที่สนับสนุนโครงการทั้งที่ในความจริงชาวบ้านในพื้นที่ต่างทราบกันดีว่าบริษัทไม่เคยจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว และในวันที่บริษัทเข้ามาประชุมมีชาวบ้านเข้าร่วมประมาณยี่สิบคนซึ่งชาวบ้านก็ได้อธิบายในเบื้องต้นแล้วว่าไม่ต้องการให้ตั้งโครงการดังกล่าวในพื้นที่เขตป่าสงวนเนื่องจากพื้นที่ตั้งโครงการทับพื้นที่ทำกินของราษฎรและพื้นที่ดำเนินการแก้ไขปัญหานโยบายทวงคืนผืนป่าที่กรมป่าไม้ทำการตรวจยึดผิดพลาดคลาดเคลื่อน ดังนั้นการที่บริษัทอ้างรายชื่อเกินจำนวนจริงจากวันประชุมนั้นแสดงว่ามีกระบวนการทุจริตร่วม ระหว่างบริษัทเจ้าหน้าที่ภาครัฐและผู้นำหมู่บ้านโดยการนำรายชื่อชาวบ้านมาสวมใส่หรือลงชื่อในเอกสารภายหลังจากการประชุมชี้แจงข้อมูล ด้วยเหตุนี้นะครับนักปกป้องสิทธิและชาวบ้านจึงจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นหรือประชาคมเพื่อยืนยันเจตจำนงตามสิทธิขั้นพื้นฐานของรัฐธรรมนูญและยืนยันต่อเทศบาลตำบลคำป่าหลายตามมติสภาเทศบาลตำบลคำป่าหลายเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า ที่สภามีมติเห็นชอบต่อโครงการดังกล่าวแต่มีเงื่อนไขว่าก่อนที่จะดำเนินการต้องผ่านประชาคมจากราษฎรในพื้นที่ก่อนและให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้จุดให้ชัดเจนก่อนดำเนินงานไม่ให้ทับกับที่ของราษฎรถ้าไม่เป็นไปตามนี้ที่ประชุมถือเป็นโมฆะและให้ดำเนินการตามระเบียบ ซึ่งการประชุมรับฟังความเห็นหรือการทำประชาคมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าคนโดยมีมติเป็นเอกฉันท์หนึ่งร้อยสิบห้าเสียงไม่เห็นด้วยกับการตั้งโครงการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานลมในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมู แปลงที่สองท้องที่ตำบลคำป่าหลายส่วนอีกสี่เสียงได้แสดงเจตจำนงงดออกเสียงตั้งแต่ต้นเนื่องจากเป็นประธานในการประชุมและเป็นผู้นับคะแนนเสียง ทั้งนี้นักปกป้องสิทธิมนุษยชนกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายและชาวบ้านในพื้นที่ขอยืนยันว่าจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องที่ดินทำกินที่ถูกแย่งยึดแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากนโยบายทวงคืนผืนป่าเพื่อเหมืองแร่หินทรายสู่ บี ซี จี โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนขับไล่ประชาชนออกจากพื้นที่ทำกินเพื่อยกพื้นที่ให้กับนายทุน อืม ตรงนี้มีการขยายเพิ่มเติมนะที่ part ก่อนผมสงสัยเรื่องเกี่ยวกับ เหมืองแร่หินทรายเนี่ยก็คือในอดีตอาจจะมีโครงการทำเหมืองมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตัวใช้บริเวณพื้นที่ตรงนี้แหละนะครับที่ที่เป็นพื้นที่ของชาวบ้านก็คือเหมือนอาจจะทำสำเร็จนะครับในการไม่ไม่ได้ทำเหมืองและแต่กลายมาเป็นโครงการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานลมแทนซึ่งก็เป็นการทับที่ของชาวบ้านอยู่ดีนะครับก็เลยต้องออกมาต่อสู้กันอีก ก็โอ้น่าเห็นใจนะครับต่อสู้กันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็เอ่อยังไม่ชนะ ศึกเด็ดขาดนะครับก็ยังต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อจากโพสต์นี้ก็จะเป็นการตอกย้ำนะครับความเพิกเฉยของหน่วยงานราชการในการตรวจสอบโครงการดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการโพสต์ให้กำลังใจกับเครือข่ายคนฮักทุ่งกุลาที่ร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องเกี่ยวกับการประท้วงการจัดทำ อี ไอ เอ สองฉบับก็คือ อี ไอ เอ ของโรงงานผลิตน้ำตาลและ อี ไอ เอ โรงไฟฟ้าชีวมวล ก็คงจะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่มีแรงต่อต้านจากคนในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าพื้นที่ตั้งโรงงานจะถูกจัดตั้งอยู่ในเขตทุ่งกุลาซึ่งถูกกันออกไม่ให้เป็นเขตส่งเสริมการปลูกอ้อย ก็มีการ จัดเวทีที่ปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยเข้าไปจัดเวทีในพื้นที่ตั้งของสำนักงานบริษัท ที่มีรั้วและประตูแสดงขอบเขตอย่างชัดเจนเพื่อจะคัดคนที่เกณฑ์มาด้วยการใช้เงินจ้างวานให้เข้าไปในเวทีได้ ฝ่ายเดียวนะครับก็คือคนที่สนับสนุนจะได้เข้าไปส่วนคนที่คัดค้านเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เข้าไป ในการทำประชาคมด้วยนะครับ ก็เป็นการเหมือนตัดเสียงโหวตโนออกไปประมาณนี้นะฮะ ข้อเรียกร้องของเครือข่ายคนฮักทุ่งกุลาก็คือการย้ายพื้นที่ตั้งโรงงานของบริษัททั้งสองออกไปจากพื้นที่ทุ่งกุลาซึ่งหนทางเดียวเท่านั้นที่จะมั่นใจหรือเชื่อใจได้ว่าหากสมานฉันท์หรือบริษัทอื่นใดในเครือข่ายของน้ำตาลบ้านโป่งสามารถก่อสร้างโรงงานได้จะไม่พลิกลิ้นกลับไปกลับมาทำลายพื้นที่ทุ่งกุลาด้วยการกำหนดเป็นเขตส่งเสริมการปลูกอ้อยในภายภาคหน้า ตรงนี้รายละเอียดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมอ่านมีโพสต์ภาษาอังกฤษด้วยเหมือนจะเป็นการตีความเหมือนกำหนดเขตพื้นที่ตรงนี้ของชาวบ้านว่าแบบ เอ่อเป็นพื้นที่ส่งเสริมอ้อย เอ่อโดยแต่เดิมเนี่ยเขาอาจจะปลูกข้าวนะครับผมอ่านในข้อภาษาอังกฤษเนาะแต่ภาษาไทยไม่ได้พูดถึงเขาบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่พัฒนาพวกข้าวหอมมะลิ ก็คือผมเข้าใจว่าแต่เดิมเนี่ยเขาปลูกข้าวกันนะครับแล้วก็พอมีโรงไฟฟ้าชีวมวลเข้ามาโรงน้ำตาลเข้ามาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้พื้นที่ตรงนี้กลายไปเป็นพื้นที่ที่สนับสนุนการปลูกอ้อยแทนซึ่งผมไม่ชัวร์ในดีเทลนะครับรายละเอียดว่าการเปลี่ยนพื้นที่จากที่แบบสนับสนุนข้าวหอมมะลิไปเป็นปลูกอ้อยแทนเนี่ยชาวบ้านเขามีความอะไรไม่สบายใจตรงไหนอาจจะเป็นเรื่องของการต้องเปลี่ยนพื้นที่นาไปเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยแล้วรายดงรายได้อะไรอย่างนี้มีผลกระทบหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ดินมันไม่เหมาะสมหรือว่า บริษัทน้ำตาลเขากว้านซื้อที่ดินไปแล้วแล้วมันจะทำให้คนที่อาจจะ เป็นส่วนน้อยที่ปลูกข้าวอยู่เขามีปัญหาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเรื่องภาษีเป็นเรื่องการสนับสนุนของภาครัฐลักษณะแบบนี้มั้งผมเดาเอานะครับแล้วก็ ก็คนในพื้นที่เขาก็ไม่อยากจะสนับสนุนไอโครงการโรงงานไฟฟ้าชีวมวลตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะไปลงดีเทลมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะก็ข้ามมาโพสต์วันที่ยี่สิบสามนะครับเขาก็ได้มีการโพสต์ว่าวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายก็จัดกิจกรรมคืนถิ่นแผ่นดินราษฎรทวงคืนอำนาจการจัดการทรัพยากรที่ดินก็มีการเล่า background ของของกลุ่มนักปกป้องสิทธิขึ้นมานะครับก็งั้นเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังสักนิดนึงนะครับ เป็นเวลากว่า เก้า ปีที่นักปกป้องสิทธิมนุษยชนกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายซึ่งเป็นประชาชนในพื้นที่และผู้ได้รับผลกระทบจากการถูกแย่งยึดที่ดินทำกินด้วยนโยบายทวงคืนผืนป่าของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูแปลงที่สอง เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าปลูกต้นไม้เตรียมความพร้อมสำหรับคาร์บอนเครดิตให้กับนายทุนโดยที่กระบวนการตรวจยึดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ดำเนินการตรวจยึดแบบผิดพลาดคลาดเคลื่อนเพราะไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์ในที่ดินทำกินของประชาชนในพื้นที่รวมถึงร่วมกันปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชนที่ถูกแย่งชิงด้วยการทำโครงการทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินทรายเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างของบริษัทเอกชนที่เป็นการแย่งยึดที่ดินทำกินของประชาชนซ้ำซ้อน เพราะพื้นที่โครงการดังกล่าวทับซ้อนพื้นที่พิพาทของนโยบายทวงคืนผืนป่าซึ่งกลุ่มได้เคลื่อนไหวต่อสู้คัดค้านโครงการดังกล่าวจนสามารถยับยั้งการขอใบประธานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่ของบริษัทเอกชนได้สำเร็จ เพราะพื้นที่ขัดต่อมาตรา สิบเจ็ด วรรค สี่ ของพระราชบัญญัติแร่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อมากลุ่มได้เคลื่อนไหวต่อสู้ปกป้องที่ดินทำกินและเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐทำการตรวจพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินทำกินของประชาชนที่ถูกแย่งยึดที่ดินจากนโยบายทวงคืนผืนป่าที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยการขับไล่ประชาชนออกจากพื้นที่ทำกิน ไล่รื้อสิ่งปลูกสร้างไถทำลายพืชผลทางการเกษตรและพยายามบีบบังคับให้ยื่นชี้เขตพื้นที่พร้อมถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อฟ้องร้องคดีบุกรุกที่ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่ได้แจ้งความไว้ว่าหากพบผู้กระทำผิดสามารถดำเนินคดีได้ทันที ซึ่งระหว่างที่ดำเนินการแก้ไขเรื่องนโยบายทวงคืนผืนป่าได้เกิดการแย่งยึดที่ดินทำกินและการละเมิดสิทธิมนุษยชนชุมชนของประชาชนแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยโครงการพัฒนาที่เป็นพลังงานทางเลือกตามโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ บี ซี จี โดยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัท ห้าห้าห้า Green Energy จำกัดได้ยื่นขออนุญาตเข้าในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูแปลงที่สองเพื่อดำเนินโครงการผลิตพลังงานไฟฟ้าพลังงานลมโดยกรมป่าไม้ ได้อนุญาตเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งที่กระบวนการยื่นคำขอไม่ถูกต้องตั้งแต่ขั้นตอนแรก เนื่องจากไม่มีการทำประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ในรัศมีที่จะตั้งโครงการ ไม่มีการทำประชาคมหมู่บ้านก่อนยื่นต่อสภาเทศบาลตำบลคำป่าหลายเพื่อให้มีมติ ไม่มีการตรวจสอบพื้นที่และกำหนดขอบเขตที่จะตั้งโครงการให้ชัดเจน ไม่มีการตรวจสอบสภาพป่าก่อนยื่นเอกสารประกอบให้สภาเทศบาลคำป่าหลายมีมติเห็นชอบ และที่สำคัญพื้นที่โครงการได้ทับที่ดินทำกินและพื้นที่พิพาทที่กำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาเรื่องนโยบายทวงคืนผืนป่า กลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายจึงจัดกิจกรรมคืนถิ่นแผ่นดินราษฎรทวงคืนอำนาจการจัดการทรัพยากรที่ดินและขอเชิญสื่อมวลชนและประชาชนร่วมกิจกรรมในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ณ บริเวณบ่อน้ำซับคำป่าหลาย ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ก็เป็นการสรุปเหตุการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่าชาวบ้าน ทางกลุ่มเนี่ยเขาต่อสู้กันมายาวนานขนาดไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่นโยบายทวงคืนผืนป่าของคสช.นะครับ ก็ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานจริงๆ และล่าสุดนะครับ เมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วนะ วันที่ ยี่สิบ หก นะครับ ยี่สิบห้า สิ วันตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ ผมอัด วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เขาก็ได้โพสต์คำประกาศ ราษฎรในนามกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลาย เกิดจากการรวมตัวกันของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ที่ลุกขึ้นมาปกป้องที่ดินทำกินและแผ่นดินถิ่นเกิดจากนโยบายโครงการพัฒนาและกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายของรัฐบาลและกลุ่มทุน เพื่อเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพในที่ดินทำกิน ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศตลอดจนสิทธิมนุษยชนและสิทธิชุมชนอันเป็นสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของราษฎร นับเป็นเวลากว่า เก้า ปีแล้วที่ราษฎรกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายถูกนโยบายโครงการพัฒนาและกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมของรัฐและทุนแย่งยึดที่ดินทำกินไป ภายหลังจากการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีแนวนโยบายต่อเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยการใช้คำสั่งของเผด็จการแทนกฎหมายที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน อาทิ คำสั่งคสช.ที่ หกสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่องการปราบปรามและการหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ คำสั่งคสช.ที่ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่องเพิ่มเติมหน่วยงานสำหรับการปราบปรามหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ และนโยบายการปฏิบัติงานเป็นการชั่วคราวในสภาวะการปัจจุบัน และคำสั่งคสช.ที่ เจ็ดสิบสองทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ส่งผลให้พื้นที่ สิบเอ็ด ตำบลประมาณ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไร่ของสามอำเภอที่อยู่ในแนวแม่น้ำโขงคืออำเภอเมืองอำเภอว่านใหญ่และอำเภอดอนตาลถูกประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหารที่ถูกจัดลำดับความสำคัญให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีศักยภาพและความเหมาะสมเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดเป้าหมายแรกที่ถูกประกาศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีในช่วงเวลานั้นประชาชนถูกกด ปรามข่มขู่คุกคามและละเมิดสิทธิและเสรีภาพในทุกๆด้านอย่างรุนแรง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแย่งยึดที่ดินทำกินจากนโยบายทวงคืนผืนป่าด้วยการใช้คำสั่งคสช.ที่ หกสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด และ หกสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด เป็นแนวทางปฏิบัติทำให้พี่น้องราษฎรจำนวนมากถูกดำเนินคดีและถูกกักขังอันเนื่องจากทำกินในที่ดินเดิมและอีกจำนวนมากที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องเกี่ยวกับนโยบายโครงการพัฒนาและกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเรื่องอื่นๆก็ถูกติดตามและโดนข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคง ท่ามกลางกลิ่นอายเผด็จการบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยประชาชนส่วนใหญ่ถูกกดปรามจนต้องยอมจำนนต่ออำนาจและคำสั่งที่อยุติธรรมสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลกระทบจากนโยบายโครงการพัฒนาและกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน ซึ่งแม้จะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วสองครั้งแต่บ้านเมืองก็ยังไม่สามารถกลับสู่หนทางประชาธิปไตยได้โดยง่ายเพราะเผด็จการทหาร <laughs> เดี๋ยวนะผมขอโทษ ทำไมมันอ่านแล้วมันเข้าการเมืองอ่ะผมไม่ได้คิดแบบนี้เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เพราะเผด็จการทหารคสช.ได้วางกลไกสืบทอดอำนาจเอาไว้ในรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ โอเคอันนี้เขาก็ตามสถานการณ์บ้านเมืองอยู่เนาะก็เห็นตรงกันนะครับ ราษฎรกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากนโยบายทวงคืนผืนป่าที่แย่งยึดที่ดินทำกินของเราไประลอกแรกในช่วงปี สองห้าห้าเก้า บริษัท Tree Matter Trading จำกัดยื่นขอประทานบัตรใบเลขที่ สองทับสองห้าห้าเก้า ทำเหมืองหินทรายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูแปลงที่สอง พวกเราก็ได้เคลื่อนไหวคัดค้านโครงการดังกล่าวจนสามารถยับยั้งการขอประทานบัตรได้ โดยเฉพาะการกดดันต่อสภาเทศบาลตำบลคำป่าหลายให้มีมติเอกฉันท์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสอง ไม่อนุญาตให้ทำเหมืองหินทรายในพื้นที่ป่าชุมชนหรือที่ดินกรรมสิทธิ์ส่วนรวมของพวกเราเพราะเป็นพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึมขัดต่อมาตรา สิบเจ็ด วรรค สี่ ตามพระราชบัญญัติแร่ พ.ศ. สองห้ หกสิบ ระลอกที่สอง เมื่อใช้คำสั่งคสช.ที่ หกสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด เพื่อเปิดทางหรืออำนวยความสะดวกให้เกิดการทำเหมืองแร่หินทรายไม่สำเร็จ ก็ใช้คำสั่งนั้นมากลั่นแกล้งพี่น้องราษฎรแทน ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติการอย่างเข้มข้น โดยสนธิกำลังทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ไถทำลายทรัพย์สินและพืชผล และแจ้งความดำเนินคดี แต่พี่น้องราษฎรก็ไม่จำนน ลุกขึ้นมาต่อสู้ขัดขืน ด้วยการร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ จนมีการแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาในช่วงเวลาต่อมา จนมาถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า มติคณะทำงานแก้ไขปัญหาจังหวัดมุกดาหาร ก็ได้มีมติให้ราษฎรสามารถเข้าทำกินได้ ยกเลิกการแจ้งความดำเนินคดี ยกเลิกแปลงปลูกป่า โดยยอมรับว่าการตรวจยึดที่ดินทำกินของเราเป็นการตรวจยึดที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจริง ระลอกสาม การเคลื่อนไหวต่อสู้ของราษฎรที่ลุกขึ้นมาปกป้องที่ดินทำกิน และแผ่นดินถิ่นเกิด ยังโดนกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในระหว่างการดำเนินการแก้ไขปัญหาจากนโยบายทวงคืนผืนป่า ก็มีโครงการพลังงานทางเลือกตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เข้ามากระทำซ้ำ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัท ห้าห้าห้า Green Energy จำกัด ได้ยื่นขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงหมูแปลงสอง เพื่อดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลม ซึ่งต่อมากรมป่าไม้ก็ได้อนุญาตให้เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกหก ทั้งที่กระบวนการยื่นคำขอไม่ถูกต้องตั้งแต่ขั้นตอนแรก เนื่องจากไม่มีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ในรัศมีที่จะตั้งโครงการ ไม่มีการทำประชาคมหมู่บ้านก่อนยื่นต่อสภาเทศบาลตำบลคำป่าหลาย เพื่อให้มีมติไม่มีการตรวจสอบ พื้นที่และกำหนดขอบเขตที่จะตั้งโครงการให้ชัดเจน ไม่มีการตรวจสอบสภาพป่าก่อนยื่นเอกสารประกอบให้สภาเทศบาลตำบลคำป่าหลายมีมติเห็นชอบ และที่สำคัญพื้นที่โครงการได้ทับที่ดินทำกิน ที่อยู่ในและนอกพื้นที่พิพาทที่กำลังอยู่ในระหว่างการรอแก้ไขปัญหาจากนโยบายทวงคืนผืนป่า ซึ่งต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมากรมป่าไม้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอให้พักใบอนุญาตโครงการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานลมของบริษัทดังกล่าวเพราะอาจทำผิดเงื่อนไขแนบท้ายการอนุญาต ทั้งนี้จากสามกรณีที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่ามีการกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อแย่งยึดที่ดินทำกินของเราไป ทำให้ราษฎรไม่มีความมั่นคงในที่ดินทำกิน สูญเสียโอกาสขาดรายได้ สูญเสียซึ่งสิทธิและเสรีภาพในวิถีชีวิตและความเป็นอยู่มาตลอด เก้า ปีเต็ม ฉะนั้นเราจะไม่ยอมจำนนต่อการถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกแล้ว วันนี้จึงขอประกาศ คืนถิ่นแผ่นดินราษฎร ทวงคืนอำนาจการจัดการทรัพยากรที่ดิน เพราะที่ดินคือวิถีชีวิตของราษฎรผู้หว่านไถ ที่ดินคือความมั่นคงของราษฎร ที่นโยบายภาครัฐและทุน พยายามพรากสิทธิและเสรีภาพไปจากเรา ถึงเวลาแล้วที่ราษฎรจะเป็นเจ้าของแผ่นดิน กลับมาเป็นผู้กำหนดอนาคตของตัวเอง เพื่อปลูกอาสิน พืชผล และหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการต่อสู้บนผืนแผ่นดินของราษฎร นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ความมั่นคงของราษฎรคือความมั่นคงของบ้านเมือง กลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลาย ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคำประกาศที่ อ่านแล้วขนลุกนะครับ ก็แบบเอาใจช่วยมากจริงๆ แล้วผมก็อยากจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ได้สื่อสารข้อความคำประกาศ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจการต่อสู้ของเอ่อกลุ่มอนุรักษ์เอ่อสิทธิอันนี้นะครับ กลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายเนี่ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนไปติดตามนะครับ ผมก็จะพยายามอัปเดตข่าวตรงนี้ให้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการอัปเดตอะไรอีกเนี่ย ก็จะนำมาเล่าให้ฟังทันทีเลยนะครับ ผมแบบ เออเนาะคนมันได้รับผลกระทบหลากหลายนะครับ คือเราเองอยู่ในเมืองเนี่ยครับ เราก็คงได้รับผลกระทบในรูปแบบหนึ่ง ส่วนคนอื่นนะครับ ทั่วประเทศไทยมันคงมีเรื่องแบบนี้อยู่ แบบซุกซ่อนอยู่มากมายหลายที่ครับ ก็เอ่อพอดีเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพวก เอ่อป่าไม้เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องนโยบาย บี ซี จี ต่างๆเนี่ยครับ มันก็มีความ controversial นะครับ มันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร มันขัดขัดกันอยู่ครับ พลังงานสะอาดเราก็อยากทำเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ต้องทำ คือทำไปเนี่ยมันมีผลประโยชน์แน่นอนนะครับ แล้ว คือคนที่อยู่ในพื้นที่มันมันดันเป็นพื้นที่ที่มันมีข้อพิพาทอยู่ด้วยไง แล้วเขาก็ไปยึดมาโดยไม่ชอบตั้งแต่แบบสมัยก่อนนู้นนะครับ ก็คือเขาไม่ทำให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกครับ มันก็ มันก็ผิดไปหมด พอมันผิดตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็ทำอะไรมันก็ผิดไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก็เอาใจช่วยนะครับ แล้วก็เอาใจช่วยตัวเอง เอาใจช่วยประเทศให้ได้รัฐบาลที่ ชอบทำแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆนะครับ มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ confirm โดย ทางคนในพื้นที่ที่มีประเด็นมีข้อพิพาทกับกับภาครัฐแล้วก็พวกกลุ่มทุนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ คำประกาศเนี่ยเป็นจริงสมหวังแล้วก็ให้ได้พื้นที่ทำกินกลับคืนมานะครับ ทางเราก็จะพยายามช่วยเท่าที่ช่วยได้อย่างแรกก็อาจจะเป็นเรื่องการไปเลือกตั้งนะครับก็ไปเลือกมาแล้วเนาะเราก็ทำหน้าที่ของเราได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ก็เป็นเรื่องของ นักการเมืองสภาและทางพรรคต่างๆที่จะต้องพยายามจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับแล้วก็ บริหารความคาดหวังของคนในประเทศด้วยนะครับก็เป็นเรื่องยากแหละแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังต่อสู้กันอยู่นะครับ ก็อ่ะการเมืองก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับคนละประเด็นกับช่องนี้นะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้พูดถึงเรื่องการเมืองบ้างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็ไม่หลุดธีมจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกันนะทั้งการเมืองเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมันแยกกันไม่ได้หรอกครับมันมีผลกระทบจริงๆเนาะก็ยังไงก็ติดตามครับเป็นกำลังใจให้ครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ Envi Topics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ